อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านถ้าอยากลดพุง ปั้นหุ่นได้ เอวเอส สมใจ
4 ท่าออกกำลังกายง่ายๆที่เปียวนำมาฝากกันค่ะ
ท่าที่ 1 ประสานมือก้มตัวลง ใช้มือที่ประสานแตะเข่าสลับข้างกันซ้ำ
ทำ
15 ครั้งหรือจับเวลา 1 นาที
ท่าที่ 2 ท่านี้ก็จะเพิ่ม เอวเอส ได้เหมือนกัน
ยืนตรงบิดลำตัว ทำเหมือนเราจะถอนสายบัวแล้วก็ยกแขนขึ้นมายืดลำตัวไว้ อย่าลืมเกร็งหน้าท้องไว้ด้วย ท่าที่ 3 ท่านี้เหมือนเราแสดงโขนเลย พยายามงอตัวออกด้านข้าง แล้วยกเข่าให้ชนศอก ยกเข่าให้สูงที่สุดเท่าที่จะทำไหวนะจ๊ะ ท่าที่ 4 ท่านี้ได้ทั้งการประสานสัมพันธ์ของกล้ามเนื้อแล้วก็ได้ เอวเอส ด้วย ยกเข่าขึ้นมือประสานท้ายทอย งอตัวแล้วพยายามใช้ศอกกับเข่าแตะกัน สลับกับเตะขาไปข้างหน้า แล้วพยายามใช้มือไปแตะที่ปลายเท้าท่าง่ายๆที่แนะนำให้เพื่อนๆลองไปทำกันนะคะ
เป็น
ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากเพื่อนๆกดใจกดติดตามกดรีโพสต์ให้เปียวด้วยนะคะ